สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดต NBA นะครับและวันนี้เป็นวันที่ต้องบอกว่าเศร้านะเศร้าแบบเศร้าของจริงเลยครับเพราะว่าวันนี้ลูก้าดอนชิชเนี่ยสามารถทำสถิตินะครับกลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เหมือนกับเลบรอนเจมส์ชาลส์บาร์คลีย์แล้วก็เจอร์รี่เวสนะครับที่สามารถทำ triple double แล้วก็ยังเก็บแต้มได้อีกถึง 30 คะแนนนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ยังแพ้อยู่ดีในรอบ NBA Final ตัวลูก้าดอนชิชออกมาให้คำสัมภาษณ์เนี่ยจากที่ผมไปดูมานะภาษากายนี่ไม่ค่อยดีเลยคือหน้าตาแบบว่าดูไปก็เซ็งคิ้วตกโงเฮงคือแบบคือภาษากายคือผู้แพ้จริงๆไม่เหมือนกับตอนที่แพ้เกมแรกตอนที่แพ้เกมแรกเนี่ยตัวลูก้าหรือแม้แต่คนอื่นที่ให้คำสัมภาษณ์เนี่ยเขาก็ดูแบบว่ายอมรับในความพ่ายแพ้ว่าตัวเองเล่นไม่ดีจริงแล้วก็รู้สึกว่าเกมนี้น่าจะเป็นเกมของ Boston Celtics นะแต่ในเกมนี้เหมือนกับว่าทางฝั่งของ Dallas Mavericks เองตอนแรกขึ้นนำมาก่อนเนาะประมาณ7แต้มแล้วพวกเขาเองก็มีหวังว่าลูก้าจะต้องพาทีมชนะไปได้คือถึงแม้ว่าในคำสัมภาษณ์นะครับตัวลูก้าจะบอกว่าในวันนี้ที่ทีมแพ้เนี่ยมันเป็นความผิดของเขาที่แบบยิงลูกโทษก็พลาดจ่ายบอลก็เสีย turnover เยอะคือวันนี้ลูก้าเสีย turnover ประมาณ8ครั้งครับเยอะมากนะครับเอาจริงคือได้ assist ไป11ครั้งเนี่ยมันก็ทดแทนกันไม่ค่อยได้หรอกครับแต่ตรงนี้ผมต้องขอบอกท่านผู้ชมนะว่าจริงๆลูก้ามีลูกจ่ายหลายจังหวะนะครับที่จ่ายสวยแล้วก็มีบางจังหวะที่จ่ายเพื่อนแล้วเนี่ยเพื่อนยิงไม่ลงแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยลูก้าก็บอกนะครับว่าเป็นความรับผิดชอบของเขานะที่ทำให้ทีมเนี่ยไม่สามารถเอาชนะได้ในวันนี้แล้วก็สุดท้ายเนี่ยบอกว่าเราต้อง make a shot to win ก็คือสุดท้ายแล้วอยากให้แบบยิงลงให้มากกว่านี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวไคลี่เออร์วิงเองเนี่ยคือคนที่ถูกพูดถึงในประเด็นนี้เยอะมากเพราะเขาเนี่ยไม่สามารถทำหน้าที่โรบินได้ดีคือที่ผ่านมาเนี่ยตอนที่ Dallas Mavericks เอาชนะไปได้ตลอดเนี่ยมันคือแบทแมนกับโรบินเนาะลูก้าเป็นแบทแมนที่ยืนอยู่แล้วไคลี่เออร์วิงยิงแบบ18ลง7อ่ะแล้วตัวเขาเนี่ยต้องบอกว่าถ้าพูดกันตามตรงนะครับในซีรีส์นี้ใครที่ถูกแบบผิดหวังมากที่สุดเนี่ยถึงผมจะด่าเจสันเททัมบ่อยเนี่ยแต่ว่าในซีรีส์นี้คนที่ถูกน่าผิดหวังที่สุดก็คือตัวไคลี่เออร์วิงแล้วตัวเขาเองก็รู้ตัวดีครับว่าเขาเนี่ยไม่สามารถทำในจุดที่สมควรจะต้องทำได้เหมือนเดิมเลยครับ pattern เดิมเหมือนตอนที่แพ้เกมแรกเลยโดยตัวไคลี่เออร์วิงยังเสริมอีกนะครับว่าการที่ลูก้าดอนชิชแบบมาโทษตัวเอง blame ตัวเองในความพ่ายแพ้เนี่ยเขาไม่อยากจะให้พูดแบบนั้นเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวลูก้าดอนชิชไม่ได้แบบ he's not alone คือเขาไม่ได้อยู่ในทีมนี้คนเดียวเราทุกคนภายในทีมเนี่ยอยากจะช่วยเหลือเขานะแต่ว่านั่นแหละสุดท้ายแล้วพวกเราทำไม่ได้อันนี้ยอมรับกันตรงๆเลยแล้วคนที่ควรจะช่วยเหลือเขาได้มากที่สุดมันคือผมผมเองก็เจ็บใจอ่ะที่ทำไม่ได้เหมือนกันและขอยอมรับแต่โดยดีเลยครับว่า2เกมแรกที่เล่นเนี่ยในรอบ final เนี่ย it's not the best of me ว่ะเขายังทำได้ไม่เต็มที่เลยยังไม่ดีพอนอกจากนี้นะครับตัวไคลี่วิ่งยังบอกด้วยนะครับว่าเขาเนี่ยรู้สึกผิดหวังในฟอร์มการเล่นของตัวเองมากหลายครั้งเนี่ยเขามีโอกาสคือเขาไม่ได้บอกนะครับว่าในเกมวันนี้มันเล่นยากเขาบอกว่าเขามีโอกาสปล่อยบอลที่ดีหลายต่อหลายครั้งเลยจังหวะที่เขาข้ามมาเขามีเลนเขามีช่องว่างแต่เฮ้ยบอลมันไม่ลงห่วงมันทำให้เขารู้สึกโมโหมากในฐานะของนักสู้คนหนึ่งแต่ว่าอีกใจหนึ่งเขาก็พยายามบอกตัวเองนะครับว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้แค่บอลมันไม่ลงห่วงเท่านั้นเองพยายามที่จะ reset ตัวเองมาเรื่อยๆแต่สุดท้ายก็ยังทำไม่ได้อยู่ดีครับแล้วก็ถ้าจะบอกว่าตัวเจสันเททัมหรือเจเลนบราวน์เนี่ยมาแบบป้องกันเขาปิดตายอะไรเลยขนาดนั้นเนี่ยตัวไคลี่วิงบอกว่ายอมรับนะว่าเจสันเททัมกับเจเลนบราวน์ป้องกันดีแต่ 2 คนเนี้ยไม่ได้ป้องกันเขาบ่อยขนาดนั้น ป้องกันแค่บางจังหวะ ซึ่งจังหวะอื่นที่เขามีโอกาสแบบได้เล่นโล่งๆอ่ะมันมีเว้ยแต่ว่าเขาอ่ะทำไม่ได้เอง กลายเป็นว่าเหมือนกับว่าอยากจะโทษตัวเองมากกว่านะครับซึ่งตรงนี้นะครับถ้าหากว่าเราไปดูตามสถิติที่ผ่านมานะครับไคลี่เออร์วิงในรอบชิงแชมป์เนี่ยตอนนี้เนี่ยคือเขายิงไปทั้งหมด 31 ครั้งลงแค่ 10 ครั้งนะครับอันนี้นับเฉพาะตอนที่เป็นแบบว่าเลี้ยงเลี้ยงมาแล้วก็ยิงนะไม่ใช่จังหวะแบบรับ catch and shoot นะครับปกติแล้วเนี่ยไคลี่เออร์วิงเล่นได้ดีกว่านั้นนะครับตอนนี้คือไคลี่เออร์วิงเปอร์เซ็นต์ในการยิงแบบเลี้ยงเลี้ยงมาแล้วก็ยิงเนี่ยอยู่ที่ 32%แต่โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราไปดูในแบบ 3 ซีรีส์แรกนะครับที่แบบไปเจอในรอบเพลย์ออฟเนี่ยเขายิงลงถึง 42.9%อันนี้คือแสดงให้เห็นเลยครับว่าฟอร์มตกลงฮวบความแม่นยำลงมาแบบมันเป็น 10%เลย อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องรีบแก้ไข ซึ่งตรงเนี้ยเอาจริงครับทางด้านของเจสันคิดก็บอกนะครับว่าฟอร์มของไคลี่เออร์วิงวิธีการเล่นน่ะไม่ผิดเลยนะเล่นตามปกติเล่นตามแผนเล่นตามที่เคยเล่นมาตลอด แต่ว่าบอลมันแค่ไม่ลงห่วงเท่านั้นเอง ดังนั้นเนี่ยเจสันคิดก็เลยไม่อยากจะไปโทษไคลี่เออร์วิงมาก เพราะเขาเล่นในจังหวะที่ถูกต้องแล้วคือแบบดูทรงแล้วนะนี่แหละนี่แหละไคลี่วิ่งเล่นแบบนี้แหละเล่นเหมือนเดิมเลยแค่ยิงบอลไม่ลง ถามว่าเป็นเรื่องของความตื่นเต้นในเรื่องของความกดดันอีกไหมเหรอผมก็ยังขอพูดเหมือนเดิมนะครับว่าไคลี่เออร์วิงไม่ควรใช้ข้อแก้ตัวแบบนี้นะครับซึ่งตัวเขาก็ไม่ได้ใช้นะใครที่แบบพูดว่าแบบเอ้ยก็ไคลี่วิ่งโดนโหงทั้งเกมมันพูดแบบนั้นไม่ได้ว่ะมันพูดแบบนั้นไม่ได้จริงๆและนอกจากนี้นะครับตัวเจสันคิดยังออกมาบอกด้วยนะครับว่าวันนี้โดยรวมของทีมเนี่ยเขารู้สึกโอเคนะถึงแม้ว่าทีมจะแพ้โดยรวมแล้วทั้งการถ่ายบอลทั้งการป้องกันทั้งอะไรอย่างเงี้ยถือว่าทำได้ดี เพียงแต่ว่าอาจจะต้อง take care of the ball ก็คือบางจังหวะนะไปเสีย turnover ง่ายเกิน ผมเห็นเลยครับว่าเจสันเททัมกับเจเลนบราวน์เนี่ยเจเลนบราวน์เนี่ยมีโอกาสไปแบบ steal บอลไคลี่เออร์วิงจากด้านหลัง หรือว่าตอนที่ลูก้าจ่ายไขว้หลังเนี่ยเจสันเททัมก็สามารถที่จะตัดบอลได้ steal บอลได้อะไรเงี้ยแล้วก็อีกคนนึงคือเดริกโจน JR โอ้โหตอนแรกอะเหมือนจะดีนะ ตอนเอา 2 แต้มมาเรื่อยๆ run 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 ไม่เรื่อยแต่ว่าหลังจากที่แบบยิง 3 แต้มไม่ลงอะโอ้โหเหมือนแกโลกเว้ยแกแบบอะไรวะโจน JR เพื่อนอะโจนจูเนียร์ก็ได้โจนจูเนียร์เพื่อนมึงทำไมอยู่ดีมึงรีบเล่นขึ้นมาอย่างนี้ซะอย่างนั้นแล้วมันทำให้เสีย turnover ครับแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดในเกมนี้ทำให้เกิดความแตกต่างเลยก็คือเรื่องของการยิงลูกโทษโอ้โหต้องบอกเลยครับว่าจริงๆวันนี้ถ้าดัลลัสแมฟริกสามารถเก็บลูกโทษได้แบบดีหน่อยดีกว่านี้โมเมนตัมเกมเปลี่ยนแน่นอนหลายจังหวะเลย แล้วทีเนี้ยถ้าเราไปดูย้อนตามสถิตินะครับทีมดัลลัสแมฟริกคือหนึ่งในทีมที่ชู้ตลูกโทษห่วยมากๆในลีกนะครับคือพวกเขาอยู่อันดับที่ 27 ของลีกคือยิงกันไม่ค่อยลงอยู่แล้วตามปกติแต่วันนี้ดูดิบอสตันเซลติกมีโอกาสยิงลูกโทษ 20 ครั้งยิงลงไป 19 แต่ดัลลัสแมฟริกมีโอกาสยิงลูกโทษ 24 ครั้งแต่ลงไปแค่ 16 นี่คือช่องว่างที่มันเกิดขึ้น และเมื่อเราย้อนกลับไปดูในประวัติศาสตร์นะครับในรอบเพลย์ออฟเนี่ยการยิงที่มีผลต่างแบบนี้คือช่องว่างของแต้มต่างที่เกิดจากการยิงลูกโทษอย่างเดียวนะครับของทั้ง 2 ทีมเนี่ยระหว่างยิง 20 ลง 19 กับยิง 24 ลง 16 เนี่ยมันคือช่องว่างที่ห่างที่สุดอันดับ 5 ของบริษัท NBA เลยนะซึ่งตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ต้องพยายามแก้ไขแต่ถามว่าแก้ไขทันไหมผมว่าดัลลัสแมฟริกแก้ไขไม่ทันแล้วครับพวกเขาคือทีมที่ชู้ตลูกโทษห่วยมาตั้งแต่ต้นฤดูกาลจนถึงตอนนี้อันนี้ต้องยอมรับสภาพไป ดังนั้นสิ่งที่ต้องน่าแก้ไขมากกว่านะครับน่าจะเป็นเรื่องของการยิง 3 คะแนน เพราะ 3 คะแนนโอ้โห มีโอกาสยิงโล่งๆหลายครั้งเหมือนกันแต่ยิงไม่ลงไคลี่เออร์วิงอยากจะวิ่งมาแล้วก็ pull up ยิง 3 แต้มเหมือนที่เคยทำได้ตอนที่เจอกับมิสเตอร์เทมเบอร์วูฟเนี่ยก็ทำไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ย3แต้มน่าจะเป็นสิ่งที่ต้องพยายามแก้ไขนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยตัวผู้ชนะอย่างเจสันเททัมแล้วก็ตัวเจเลนบราวน์เองเนี่ยก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันในวันนี้นะครับว่าไม่สามารถที่จะช่วยทีมหมายถึงว่าไม่สามารถที่จะเป็น head ของทีมได้โดยเฉพาะกับเจสันเททัมโอเคคือผมไม่ได้บอกว่าเจสันเททัมเล่นห่วยเล่นแย่มากขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเต็ม 10เนี่ยอาจจะได้ประมาณสัก 6 สัก 7 เพราะว่าตัวเขาอ่ะยิงเยอะทั้งที่ตัวเจสันเททัมพยายามบอกมาตลอดนะครับว่าตัวเขาเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องยิงเองก็ได้พยายามจะถ่ายบอลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเราไปดูนะครับเจสันเททัมคือคนที่ยิงเยอะมากที่สุดแล้วก็เปอร์เซ็นต์ field goal แค่ 27% ซึ่งตามรายงานเนี่ยเขาก็พูดมาบอกนะครับว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับของ Boston Celtics นะแต่ว่าไม่ดีต่อตัวอาชีพของเจสันเททัมเองเพราะมันไม่สามารถที่จะ prove ตัวเองได้แต่ถามว่ามันดีในแง่ไหนมันดีในแง่ที่การที่เจสันเททัมเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดหรือว่าไม่จำเป็นจะต้องแบบดึง performance ตัวเองได้ดีที่สุดเหมือนกับที่ลูก้าทำทีมก็ยังชนะนั่นหมายความว่าโอ้โหระบบทีมตอนนี้คือมันแข็งแกร่งมากแล้วในวันนี้มันไม่ใช่แค่ตัวเจสันเททัมนะครับตัวเจเลนบราวน์เองก็เหมือนกันก็ไม่ได้ฟอร์มแบบดีที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับเกมแรกเนี่ยแต่ว่าโชคดีครับที่แบบเพื่อนร่วมทีมสามารถ step up ขึ้นมาได้โดยเฉพาะกับจูซอลิเดย์จูซอลิเดย์วันนี้คือคนที่ได้รับเครดิตอย่างมากแล้วก็แบบแฟนๆทุกคนตอนนี้ส่วนใหญ่ก็แบบเป็นไงล่ะมิลวอกกี้บัคยานิสแม่งอยาก trade ทิ้งเป็นไงล่ะเอาจูฮอลิเดย์ออกมาเนี่ยตัวสำคัญเลยของทีมอะไรเงี้ยถ้าถามผมนะครับจากข้อมูลอ่ะจะไปโทษยานิสอย่างเดียวก็ไม่ได้เพราะทางทีมมันก็ตัดสินใจยากเนาะแล้วคนที่แบบพอจะ trade ได้คนที่แบบมีภาษีพอที่จะเอาเดเมียนลิลาร์ดมาเนี่ยมันก็คือจูซอลิเดย์กลายเป็นว่าจูซอลิเดย์มันเป็นคนที่มีค่าพอเว้ยที่จะเอาไปแลกได้มาแค่นั้นเองในความรู้สึกผมอ่ะบัคก็ไม่ได้อยากเอาจูซอลิเดย์ออกเว้ยนึกออกปะแต่แค่แบบใครที่มันแบบดูแล้วมีค่าพอแล้วแบบทีมน่าจะแบบดูดีที่สุดเมื่อออกไปสมการมันลงตัวที่จูซอลิเดย์มันก็เลยกลายเป็นแบบนี้แทนซึ่งในรายงานเนี่ยในตัวเว็บไซต์เนี่ยที่ผมไปอ่านมาเขาพูดเลยนะครับว่าเจสันเททัมไม่มีทางมาแทนที่ลูก้าได้เขาน่าจะหมายถึงว่าในฟอร์มของทั้งสองคนนะตอนนี้เจสันเททัมเนี่ยถ้าพูดถึงฟอร์มส่วนตัวนะครับคือยังไม่ได้มาเฉียดใกล้ๆกับฟอร์มของลูก้าเลยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเจสันเททัมเองก็สามารถหาวิธีที่จะสามารถ contribute ทีมก็คือทำให้ช่วยทีมเนี่ยมันไปต่อได้ซึ่งวันนี้ 12 assist เนี่ยมันเป็น 12 assist ที่ค่อนข้างดีนะครับเพราะการเล่นของเจสันเททัมเนี่ยสามารถดึงตัวประกบได้ถึง 2-3 ตัวเลยคือดึงไปใต้แป้นนะครับก็จ่ายมาแล้วคนที่ cut มาเป็นจูซอลิเดย์แล้วก็เป็นพวกเจเลนบราวน์อะไรอย่างเงี้ยคือจูฮอลิเดย์คือ cut มาปุ๊บรับบอลแล้ววางเนี่ยคือแบบมันชัวร์มากเว้ยแล้วเนี่ยคือสิ่งที่จริงๆแล้วไคลี่เออร์วิงควรทำคือไคลี่เออร์วิงควรแบบเล่นเหมือนตอนที่เป็นฤดูกาลปกติคือวิ่งมาปุ๊บ cut รับบอลมาปุ๊บแล้วก็เล่นเลยแต่เนี่ยผมรู้สึกว่าไคลี่เออร์วิงพยายามแบบถือบอลเล่นเองเยอะไปหน่อยอันนี้ที่ผมรู้สึกนะครับแล้วก็อีกหนึ่งประเด็นที่เกิดขึ้นเลยก็คือลูก้าเนี่ยไม่สามารถแบกทีมได้จริงๆเพราะเมื่อเราดูตามสถิตินะครับลูก้าเปิดตัวดีมากนะครับในวันนี้นะครับคือทำไปทั้งหมด 13 คะแนนในช่วง quarter แรกแต่ quarter 2เริ่มลดลงมาเว้ยเหลือ 10 แต้ม quarter 3เหลือ 6 แต้มแล้ว quarter 4เหลือเพียงแค่ 3 แต้มเท่านั้นครับซึ่งไอ้สิ่งเหล่านี้มันเกิดจากการที่ลูก้าเนี่ยยอมรับเลยนะครับว่าเหนื่อยแล้วแบบให้เล่นตลอดเนี่ยคือ ทีมบอสตันเนี่ยก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนเอาคนมาป้องกันลูก้าเรื่อยๆ คือตอนแรกเหมือนเอาเจเลนบราวน์กับเจสันเททัมแล้วพอเข้า quarter 4เหมือนเอาจูฮอลิเดย์มาป้องกันเว้ยแบบเนี้ยไปยากและอันนี้คือไม่นับถึงเรื่องอาการบาดเจ็บนะครับคือผมคิดว่าอาการบาดเจ็บของตัวลูก้าดอนชิตตอนแรกที่ออกมาประกาศ ผมคิดว่ามันเป็นแท็กติกเว้ยลูก้าอาจจะไม่ได้เจ็บอะไรขนาดนั้นแต่ถามว่าเจ็บไหมคือเจ็บอยู่กว่า ซึ่งวันนี้ผมเห็นบางจังหวะที่แบบเหมือนลูก้าแบบมีเลือดเปื้อนที่เสื้อนะแต่ผมไม่รู้ว่าไปเจ็บตรงไหน แล้วก็อีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่สำคัญมากๆเลยที่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของซีรีส์นี้นะครับก็คือเรื่องของอาการบาดเจ็บของคริสตัปพอร์ซิงกิสผมก็ภาวนานะให้คริสตัปพอร์ซิงกิสอ่ะไม่เจ็บยาว อยากให้กลับลงมาเล่นได้ในเกมที่ 3 เพราะอะไร เพราะผมอ่ะให้เครดิตคริสตัปพอร์ซิงกิสมากเลยว่าเขาคือผู้เล่นที่ช่วยทีมได้เยอะ ตอนที่ทีมดัลลัสนำอยู่ประมาณ 6-7 แต้มอ่ะได้คริสตัปพอร์ซิงกิสนะครับที่แบบยิงแบบลงแบบชัวร์มากเปอร์เซ็นต์ field goal 75%อย่างเงี้ยยิงยังไงก็ลงโอเค 3 แต้มอาจจะบอดหน่อยวันนี้แต่นั่นแหละ 2 แต้มมาในระยะกลางอ่ะคือคริสตัปพอร์ซิงกิสชนะทุก matchup เลยครับไม่ว่าจะเป็นลูก้าไม่ว่าจะเป็นไคลี่หรือจะเอาโจน JR ที่เป็นตัวป้องกันของทีมมาคริสตัปพอร์ซิงกิสแค่ได้บอลมาแล้วกวาดขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็ยิงอ่ะคือยิงลงแสกหน้าไปดื้อๆอย่างเงี้ยคือเนี่ยคือจุดสำคัญเลย ถ้าไม่มีคริสตัปพอร์ซิงกิสวันนี้ผมว่าโมเมนตัมของเกมอาจจะไปที่ทางดัลลัสแมฟริกยาวเลยนะครับคริสตัปพอร์ซิงกิสคือคนที่หยุดโมเมนตัมของดัลลัสไว้ได้นะซึ่งถ้าไม่มีคริสตัปพอร์ซิงกิสอีกในเกมที่3เนี่ยผมคิดว่าเผลอๆดัลลัสแมฟริกจะชนะซะด้วยซ้ำไปเพราะไปเล่นในบ้านไคลี่เออร์วิงก็มีโอกาสเล่นดีขึ้นไม่ต้องทนเสียงโห่แล้วไม่มีคริสตัปพอร์ซิงกิสคือตัวทำแต้มที่แบบชัวร์ๆคืออันนี้คือมันการันตีแล้วนะว่าคริสตัปพอร์ซิงกิสคือแบบเล่นได้แบบชนะทุก matchup จริงๆเพราะในเกมแรกอะที่ว่า field goal ดีๆอะบางคนอาจจะบอกว่าเออมันฟลุกได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเฮ้ยพอมาเกม2เนี่ยคือชัดเจนไม่ฟลุกไม่ฟลุกนะครับแต่สุดท้ายแล้วนั่นแหละภาวนาอันนี้ผมพูดจากใจจริงเลยนะผมไม่อยากให้คริสตัปพอร์ซิงกิสเจ็บคือผมอยากให้คริสตัปพอร์ซิงกิสแบบได้มีโอกาส moment ในชีวิตว่าแบบเนี่ยเราพยายามมาเราไปฝึกซ้อมมาเราอะไรเงี้ยแล้วเราแบบชนะได้แชมป์แบบจริงๆอะไรแล้วอีกในแง่หนึ่งนะสมมุติว่าดัลลัสแมฟริกพลิกกลับมาชนะได้โดยการไม่มีคริสตัปพอร์ซิงกิสเนี่ยนอกจากคริสตัปพอร์ซิงกิสจะเสียใจมากๆแล้วเนี่ยในแง่ของดัลลัสแมฟริกที่ได้แชมป์มันก็แบบมีข้อครหาไงเอ้ยเนี่ยคริสตัปพอร์ซิงกิสเจ็บเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่จบไม่สิ้นดังนั้นเนี่ยผมอยากให้คริสตัปพอร์ซิงกิสกลับมาส่วนเจสันเททัมที่ผมพูดไปคือบางคนอาจจะเข้าใจผิดมีคนมาบอกว่าอยากจะเห็นหน้าช่องนี้จริงๆว่าถ้าสมมติบอสตันเซลติกได้แชมป์แล้วจะ reaction ยังไงจะทำหน้ายังไงคือต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับว่าเจสันเททัมไม่ได้เท่ากับบอสตันเซลติกนะครับผมบอกว่าเจสันเททัมเนี่ยเล่นไม่ดีเนี่ยไม่ได้หมายความว่าผมกำลังจะบอกว่าบอสตันเซลติกเล่นไม่ดีนะครับบอสตันเซลติกเล่นดีนะครับถึงแม้ว่าเจสันเททัมจะยิงไม่ลงก็ยังอันนี้ได้ซึ่งนั่นแหละอย่างที่ผมบอกไปคือเจสันเททัมวันนี้ชูตน้อยลงแล้วเน้นจ่ายมากขึ้นอ่ะอันนี้ดีผมว่าดีนะครับเพราะว่าเจสันเททัมยังไงก็ดึงตัวประกบได้เอ้ยวันนี้สิ่งที่ผมสังเกตเห็นก็คือลูก้าเนี่ยไม่ค่อยโดน double team เว้ยลูก้ามักจะโดนประกบแบบ 1-1 ซะมากกว่าจนลูก้าเนี่ยจำเป็นจะต้องเลี้ยงบอลเว้ยเลี้ยงบอลเข้าไปหาคู่ต่อสู้เพื่อให้คู่ต่อสู้อ่ะแบบมาลุมตัวประกบตัวเองแล้วก็ค่อยจ่ายบอลให้เพื่อนอันนี้ผมว่าเป็นเทคนิคที่แบบเฮ้ยบอสตันกล้าปล่อยให้ลูก้าแบบทำแต้มไปเลยแล้วไปเน้นคนอื่นเอาซะมากกว่าซึ่งอันเนี้ยได้ผลว่ะนะอันนี้คือ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับส่วนท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรนะช่วยบอกกันมาหน่อยนะเอางี้เจสันเททัมได้คะแนนเท่าไหร่คือผมไม่ได้อยากจะวกมาคุยเรื่องเจสันเททัมบ่อยนะแต่ว่าเจสันเททัมเนี่ยตอนนี้เนี่ยจะเป็นคนเดียวเลยนะครับที่อยู่ในเส้นแบบจะดีหรือจะแย่จะอะไรยังไงมันเป็นคนเดียวเลยเพราะลูก้าเนี่ยคือมันดีไปเลยเจเลนบราวน์เนี่ยเกม1บุญเยอะไว้อยู่จูฮอลิเดย์ดีไปเลยอันนี้ไม่ต้องพูดถึงไคลี่เออร์วิงคือต่ำเตี้ยเลี่ยดินไปเลยพีเจวอชิงตันทำพลาดแบบไม่น่าพลาดไปเลยเอ้ยพูดถึงพีเจวอชิงตันมีจังหวะที่โดนบล็อกเว้ยตอนแบบท้ายเกมเลยที่แบบตามมาเหลือ5แต้มอ่ะแล้วแบบพีเจวอชิงตันได้บอลมาเล่น fast break จะ dunk 2มือเอ้ยผมว่าลูกนั้น clean นะผมรู้สึกว่าลูกนั้น clean ผมเห็นในคอมเมนต์แบบของคนไทยนี่แหละไปเถียงกันแบบโอ้ถ้าไม่โดนผลักหลังนะลูกนี้มันก็เลยโหลวะนะหรือเราอาจจะเห็นไม่ตรงกันนะครับซึ่งอันเนี้ย PJ Washington น่ะถ้าสมมุติว่าเล่นแล้วยิง3แต้มแม่นเหมือนเคยผมว่าได้และเอาจริงนะดัลลัสแมฟเวริกตอนนี้ผมว่าตัดแม็กซี่เคลเบอร์ออกเลยแม็กซี่เคลเบอร์เป็นมือปืน3แต้มของทีมก็จริงนะแต่ยิงไม่ได้เลยเกมป้องกันก็ไม่ได้ผมว่าไม่ไหวผมว่าเล่นเหมือนตอนที่ไม่มีเคลเบอร์เล่นยังดีกว่าอีกหมายถึงว่าตอนที่เอา PJ Washington ไปเป็นมือปืนยิงอ่ะผมว่าอันนั้นน่ะดีกว่าอีกมีอะไรอีกประเด็นของในวันนี้อ่ะประเด็นก็คือว่าเนี่ยครับตอนนี้ผมรู้สึกร้อนจะตายแอร์ก็ยังไม่สามารถเปิดได้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวช่างแอร์เขาจะมาทำความสะอาดวันที่13เดี๋ยวผมจะติดต่อไปนะครับสำหรับคนที่อยากมาดู NBA บ้านผมนะครับและสุดท้ายขอขอบคุณสปอนเซอร์เหมือนเดิมคลิปนี้สวัสดีครับ